มาใส่ลูกลอก ซูมมาในลอกตัวนี้ ตัวดัน ง่ายง่าย เดี๋ยวจะไถสายพาน timing ของวีโก้แชมป์ มือกล้องของเราก็ช่างแถวนี้ ช่างเพชรรูปหล่อ เห็นไปดูวิธีการทำงานของเรา เราต้องขันก่อน เบอร์สิบเนี่ยหกเหลี่ยมเบอร์สิบตัวนี้ เลย ขันเรียบร้อยแล้วขัน เราขันตึงๆนิ่งนั่น เราไม่มีตัวดันอยู่ข้างล่างใช่ไหมล่ะ เรียบร้อยใช่ไหมแล้วก็ เนี่ยมันเป็นตัวดัน เราล็อกไว้แล้ว ก็เรียกโชค พอเสร็จเรียบร้อยก็ สายพานแท้เนี่ย number หนึ่งสามห้าหกแปดศูนย์เก้าหนึ่งสามหนึ่งวิโก้แชมป์ แท้ มันจะมี mark อยู่ให้ดู mark เราต้องดูหน้าก่อนว่า พันเราเนี่ย เวลาหันออกหันเข้าเราต้องหันท่านี้ ตัวหนังสือ ท่านี้ เดี๋ยวเรามาดู mark ตรงนี้ mark ตรงนี้เข้านี่เลย ใส่สายเรามี mark อยู่ตรงนี้ ใครใส่ไม่เป็น สอบถามได้ถ้าเราใส่ตรง mark เราไล่สายพานก่อนเลย ไล่จากขวาไปซ้าย ลอก ออกมานี่ เอานี้เป็นหลัก นี่เรียกลูกเบี้ยวสายพานตัวนี้ ตัวหน้าเนี่ยสำคัญที่สุดเราก็ดันเข้าไป ชวบเนี่ย เนี่ย mark มันตรง ตำแหน่ง mark ไล่ตำแหน่งตัวล่างก่อน เดี๋ยวก็เรียกปั๊ม สายพานปั๊มปั๊มล่าง ตัวล่างมันใส่ยากหน่อยแต่ก็ ไม่ยาก ขนาดถึงแล้วว่าลำบาก mark ล่างตรงๆ mark บนก็ตรงๆ พอเราใส่ mark เสร็จเรียบร้อยสายพานนี้ตรง mark ตรง ข้างในตรง ลูกลอก การตัวล็อกลูกลอก ร้อย ทีนี้เราก็ปลดตัวนี้เลย ตัวล็อกโชคเรียกตัวล็อกโชคในตรงนี้ต้องออกตัวดีด โชคดีด เรียกตัวดีดสายพาน แล้วก็เราต้องมาดู mark นี้ด้วย อ่าลูกศรชี้สีเหลืองๆนั่นแหละ mark ล่าง ปลดปงเสร็จเรียบร้อย มันตรงแล้วทีนี้เราก็ เอานี่ออกเลย ตัวล็อกดันโซ่ ไอตัวล็อกดันสายพาน เรียกไฮโดรลิก เลยให้มันเตะ เดี๋ยวมันจะดันเลยอ่าดูใกล้ๆผมบอกให้ดู ดูเลยเนี่ย ตรงนี้เป็นตัวดัน มันจะดันตรงนี้ ทีนี้เราเช็ค mark ตรงนี้ตรงนี้ตรงเราใช้เบอร์ยี่สิบสองกับหน้าโบเล่ เดินหน้าสองรอบ เดินเข้าไปสองรอบ ให้มันได้สองรอบ ไปเรื่อย ถ้า กรณีว่าเราใส่สายไม่ตรง เกิดจากอะไรไหม เกิดจากว่าหัวลูกสูบไปกดกับวาล์วมันจะกดไม่ลงจะหมุนไม่ไป จะสตาร์ทไม่ติดเลย หมุนขึ้นมา ดู mark บนก่อน